อ่ะโอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Anime Defender อัปเดต หก นะครับ อัปเดตนี้เนี่ยเป็นอัปเดตที่มีชื่อว่า Double Evo นั่นเองนะครับคุณผู้ชมมาดูกันดีกว่าว่าอัปเดตรอบนี้เนี่ยจะน่าผิดหวังหรือจะเป็นอัปเดตที่ดีกันแน่ และอัปเดตนี้จะมีอะไรใหม่ มีโค้ดใหม่กี่โค้ดนะครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์คลิปนี้เบิ่มๆคนละหนึ่งไลค์ให้ด้วยนะครับ เพชรไม่พอหรือ reroll หมดมาใช้บริการร้านนี้ได้นะครับ ร้าน EC Store ร้านนี้มีจำหน่ายเพชร reroll แบบ trade ใน map Anime Defender รับรองปลอดภัยแน่นอน รวมถึงมีไก่ Mythic และ ไอ ดี ไก่ตัน Blox Fruits ด้วยนะ จะใช้บริการกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะสรุปอัปเดตทั้งหมดให้คุณผู้ชมดูใน Discord Map แล้วกันนะฮะ อัปเดตรอบนี้นะครับเขาบอกไว้ว่าพวกเราเนี่ยได้ปรับปรุงในเรื่องของ gameplay ประสบการณ์ในการเล่น และได้เพิ่มคอนเทนต์ใหม่ๆเข้ามาใน map แล้ว อย่างแรกเลยนะคุณผู้ชมเกี่ยวกับ Quality of Life นั่นเองนะฮะ หรือว่าปรับปรุงในเรื่องของคุณภาพชีวิตใน map นะครับ อย่างแรกนะครับ New Unit List Feature ฟีเจอร์อันนี้นะครับจะเป็นฟีเจอร์เดียวกับ Manage Unit ใน map Anime Vanguard เลยนะคุณผู้ชม อันนี้เนี่ยเราสามารถเข้าถึง unit ได้ทุกที่ใน map เลยนะ และสามารถอัปเกรด unit หรือว่าดู unit นู่นนี่นั่นได้แบบจากทุกที่เลยนะคุณผู้ชม ก็จะเป็นฟังก์ชันเดียวกับ map Anime Vanguard นั่นเองนะคุณผู้ชมก๊อปมาแบบเบิ่มๆเลยนะฮะ แล้วก็ฟีเจอร์ต่อไปนะครับ นั่นก็คือ New Passive and Ability Description in the ยู ไอ หมายความว่าตอนนี้เนี่ย Passive ความสามารถตัวละครนะฮะ ก็จะมี ยู ไอ ให้เราเนี่ยกดดูได้แล้วใน map นอก map ก็กดดูได้นะครับ อันนี้ก็ดีนะ ต่อไปครับ Boss Model Size ก็คือเพิ่มขนาดของบอสให้ตัวใหญ่กว่าเดิม สาม เท่านั่นเองนะคุณผู้ชม และต่อไปนะครับ หก New Mystic Double Evolution หมายความว่าตอนนี้เนี่ย ตัวละครที่ Evo ไปแล้ว หนึ่ง ขั้นนะครับ เราสามารถ Evo ได้อีกขั้นหนึ่งเว้ยคุณผู้ชม สมมุติว่าตอนนี้นะสื่อผม Evo ไปแล้วนะฮะ ผมสามารถ Evo ไปได้ต่อนั่นเอง ซึ่งรายการตัวละคร Mythic ที่สามารถ Evo ได้ก็จะมีดังนี้ มีปูกราฟนะฮะที่สามารถ Evo ได้ มีเอ่อชินอนนะครับที่สามารถ Evo ได้ นัตสึที่ Evo ได้เอ่ออิจิโกะที่ Evo ได้ ฟรีเดนที่ Evo ได้ และตัวสุดท้ายนะครับตัวหน้าปกอัปเดตนี้เลย นั่นก็คือสุกุนะนั่นเองนะครับที่ Evo ได้นะครับผู้ชมเป็นขั้น Evo ที่ สอง นะฮะ ซึ่งการที่เราจะ Evo นะครับก็จะต้องใช้ของต่างๆ จาก story mode ใหม่ จากประตูใหม่นะฮะเป็นประตูในระดับ Epic Legendary นั่นเอง แล้วก็จะมี story ใหม่นะฮะสอง story มี Portal ใหม่แล้วก็ drop unit ใหม่ด้วย Portal ใหม่ชื่อว่า Golden Knight Portal ใน Portal นี้นะครับก็จะมี Secret Mythic Legendary Epic Unit ที่สามารถ drop ได้นะครับ ซึ่งตัว Epic Legendary เนี่ยก็ต้องใช้ในการ Evo ตัวละครอยู่แล้ว ส่วน Mythic และ Secret เนี่ยน่าจะเอามาเล่นได้นะฮะ ซึ่งผมก็ drop ตัว Secret ไปแล้วนะครับคุณผู้ชม drop ไม่ยาก อันนี้คือผมดวงดีแหละนะครับ อัปเดต หก รอบนี้นะครับ มีการปรับ balance ด้วย buff Quest วี ไอ พี Reward ก็คือเพิ่มของรางวัล Quest วี ไอ พี นั่นเองนะฮะ Raid Shop เนี่ย ของถูกลง trade คริสตัลนะครับ หรือว่า reroll เนี่ย เพิ่มราคาได้สูงสุดถึง หนึ่งพันห้าร้อย gem แล้วนะครับคุณผู้ชม โค้ดมี สอง โค้ดนะครับ ในรอบนี้มีโค้ดอัปเดต หก และโค้ด คิว โอ แอล อัปเดตนะครับ Quality of Life Update นั่นเอง โค้ดแรกปุ๊บ อัปเดต หก ได้พัน gem นะฮะ ได้อีก หนึ่งพัน gem รวมทั้งสิ้นแล้วเราได้ สองพัน gem แม่งโคตรงกอ่ะ พูดจริง โอเค เดี๋ยวมาดูดีกว่านะครับว่าอัปเดตรอบนี้เนี่ยมีอะไรบ้างใน map นะครับคุณผู้ชม อย่างแรกเลย นี่คือ Double Evo นะครับคุณผู้ชม อ่า มาดูซิผมมีนัตสึอยู่พอดีนะฮะ นี่คือนัตสึที่ Evo แล้ว หนึ่ง ดาว เราสามารถ Evo ได้ต่อนะฮะ เป็นนัตสึสองดาวประมาณนี้ ของ Evo ของนัตสึนะครับ จะใช้ Dragon Pendant นะฮะ ก็มาดูซิว่าใช้อะไรบ้างของชิ้นนี้นะครับ ถ้าเราจะ craft เราต้องใช้ไฟคริสตัล ซึ่งไฟคริสตัลเนี่ย ได้จากเอ่อในด่านนะครับ ใน story ถ้าผมจำไม่ผิดนะ Underwater Coral นะฮะ อ่านงี้ปะวะ เอาเป็นว่ามันคือปะการัง สามารถหาได้จากใน story ในด่านเหมือนกัน Phoenix Feather นะฮะ อันนี้สามารถหาได้จากประตูนั่นเองนะครับ เป็นประตูใหม่ Flame Dragon King ก็คือตัวนักสือนั่นแหละ สาม ตัวนะครับ ในระดับ Mythic ไม่ต้อง Evo มานะ แค่มีตัวพอนะครับ แล้วก็ Radiant Guardian ระดับ Epic หาได้จากประตูนะฮะ ประตู portal ระดับ Epic ประตูใหม่ Golden Emperor อันนี้ก็หาจากประตูนะฮะ ประตูใหม่ระดับ Legendary ใช้เงิน สองหมื่น ก็แค่นี้เองนะฮะ วิธีการ Evo ของหาประมาณนี้แหละ Evo ไม่ยากแต่ว่าใช้ของใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็สำหรับ story ใหม่นะครับ มาดูตรงนี้ได้เลย story ใหม่ผมก็เล่นไปแล้วนะฮะ story Magma Cave นะครับ ของรางวัลก็ประมาณนี้นะครับ ไฟคริสตัล Magma Core นี้เป็นอาหารนะอ่าของประมาณนี้นะครับ Infinite Mode ยัง drop reroll เหมือนเดิมนะคุณผู้ชม Underwater City นะฮะ ก็ตามนี้นะครับคุณผู้ชมของที่ drop มีเอ่อปะการังนะครับ แล้วก็เป็นอาหารนะครับ ประมาณนี้ส่วน Infinite Mode นะครับ ในด่าน Underwater City เนี่ย ก็จะ drop ประตูด้วย Golden Knight Portal นะฮะ drop ในระดับ Rare แล้วก็ Epic นะครับคุณผู้ชมตามนี้ของรางวัลประมาณนี้นะครับ ซึ่งประตูเนี่ย ดูซิว่าผมมีไหม เหมือนว่าผมจะไม่มีให้คุณผู้ชมดูนะ เพราะว่าผมลงไปแล้ว ลงจนหมดแล้วนะฮะ เอาเป็นว่าประตูเนี่ยมันจะ drop ของค่อนข้างเยอะ ประตูเอ่อ Mythic นะครับ เรามีโอกาสที่จะได้ตัวละคร Mythic ใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ประตู Secret ใหม่ด้วย ซึ่งประตู Secret ใหม่เราจะได้มาเป็นตัวนี้นะครับ นี่คือตัว Secret ใหม่ Golden Boy นั่นเองนะครับ ตัวนี้เลย ไม่รู้ว่ามาจากเมะเรื่องอะไรนะ แต่ว่าค่อนข้างเก่งอยู่นะฮะ damage ตึงอยู่นะคุณผู้ชม แต่ผมเข้ามาเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ ในโหมด Infinite เนาะเราจะได้เห็นนะครับว่า Quality of Life เนี่ย ปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย เห็นตรงนี้หรือเปล่าครับ อันนี้คือ Unit Feature นั่นเองนะครับ ค่อยว่ากันนะ เดินมาก่อนนะครับ ตรงนี้คือจุดวางมอนของด่านใหม่เนาะมันจะมีให้ตั้งค่าตรงนี้ด้วยนะครับ ตั้งค่า Auto Max Speed นะฮะ ถ้ากด Auto ไว้ปุ๊บ มันก็จะคูณสามให้เลย คูณ speed สูงสุดที่เราเนี่ยสามารถเล่นได้นะฮะ ตามนั้น นี่คือ feature ใหม่นะครับ เห็นไหม เป็น feature ที่สามารถอัปเกรดตัวละครจากตรงไหนก็ได้ อ่า ก็เป็น feature เดียวกับ map เอ วี เลยนะฮะ อย่างที่ได้บอกไปนะคุณผู้ชม เห็นไหมฟีเจอร์เดียวเลยนะฮะ อัปเกรดมีเสียงแล้วนะฮะ นี่ sound effect ปึ๊บ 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 ก็ถือว่าดีนะ อย่างน้อยก็ดูน่าเล่นกว่าเดิมนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ตัวใหม่วางเลย นี่ เป็นตัวตีไฟนะฮะ ประมาณนี้ เห็นไหมหล่อเท่ แล้วก็สำหรับความสามารถนะครับ ที่เขาบอกว่าเป็นฟีเจอร์ใหม่นี่เลยครับ กดดูได้ตรงนี้นะฮะ Enchanted Spirit ก็ดูความสามารถของ Spirit ได้ตรงนี้ ส่วนตัวแล้วไม่ชอบ ยู ไอ นะฮะ ฟอนต์ไม่สวยเลยคุณผู้ชม ดูแล้วแบบไม่ค่อยใส่ใจนะฮะ ในเรื่องฟอนต์เรื่องนู่นนี่นั่นนะ อยากให้มันสวยกว่านี้นะฮะ แล้วก็ passive สามารถดูได้นะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมี passive อะไรบ้าง มีความสามารถพิเศษอะไรบ้าง ที่มันโดนซ่อนไว้อยู่นะฮะ นี่ก็ดูได้ ตัวนี้เนี่ยสามารถตีติด burn ได้นะครับ ซึ่งจะทำ damage ห้าเปอร์เซ็นต์จาก damage หลักนะครับ น่าจะประมาณนั้น อันนี้ก็จะเป็นพวกบอสนะฮะ ตัวก็จะใหญ่เห็นไหม ตัวใหญ่มากนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับอัปเดตนี้เป็นอัปเดตเล็กๆนะครับ ไม่ได้เป็นอัปเดตใหญ่แต่ว่าเป็นอัปเดตที่โดนด่าเยอะมากๆเลยนะครับ เกี่ยวกับ map นี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกันกดไลค์ด้วย ชอบมากๆ ฝากกันกด Subscribe ด้วย และแน่นอนครับ ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ